สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Sunny Gamer แล้ววันนี้ก็เราก็จะมาเล่นทุบเตียงเหมือนเดิมครับอุ้ยโอ้เพื่อเป็นแรงเจ้าชาย obsidian เลยดูดิ ว้าว แต่ครับผมก็จะมาเล่นตามปกติก็ไม่มีอะไรมากแหละ ใช่ นอกจากนี่หมวกปลาปิรันย่า <laughs> นี่หมวกใหม่จากหมวกบ้านกลายเป็นหมวกปลาปิรันย่า ซึ่งด่านเนี้ย คือผมไปตรงกลางใช่ผมต้องไปตรงกลางเลยเพราะว่าด่านเนี้ยคือแบบ คือผมไปตรงกลางได้แบบไม่มีใครมาตรงกลางอ่ะเออด่านเนี้ย มันก็เป็นโอกาสดีที่ผมแบบ เอ้ยจังหวะนี้แหละ ใช่มันเป็นด่านที่เหมาะกับสำหรับผมมากเลยไม่เหมาะแล้ว ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชมมันมาแล้วสีแดงนี่สีแดงเนี่ยไม่นะ จะเสียดาบไม่ได้ไม่ต้องเอาดาบและแอะเขาให้ เออเดี๋ยวก่อนนะมี นี่คือที่อยู่เนี่ย อะไรเนี่ยจะให้ แล้วก็กล่องโอ้โห ตู้ตุงเล่นคืนชีพอีกแล้ว อยากได้ก็อยากได้แต่พอได้เล่นคืนชีพมาเยอะเกินไปก็ไม่อยากได้แล้วเนี่ยอยากได้สิทธิ์รายการเออสิทธิ์รายการนะสิทธิ์รายการคือแบบไอ้ครูสอนนั่นนะเออ ทำไมมันโหดจังวะเนี่ย เปิดมาก็อือหืออะไรเนี่ยทำไมด่านอื่นมันไม่ค่อยมาตรงกลางสักเท่าไหร่ ว้าวสีน้ำเงินนี่สิว้าว ว้าวแล้วก็ว้าวเขาให้ yes เยี่ยม ไม่ดูแลเต็งก็อย่างนี้แหละ นี่อะไรเนี่ยไม่รู้กัน ก็แล้วกัน เออไปอีกแล้วเหรอเนี่ยอุตส่าห์เพิ่งเปิดคลิปมานะเนี่ย ชึบชึบก็ให้ ชึบเจอชึบเจอชึบเจอ เจอดี ตอนนี้ผมก็มีเอ่อ TikTok แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าหน้าตาผมเป็นไงก็ไปดู TikTok นะครับคลิปหนึ่งที่ผมเต้นนะเต้นจนแบบเหนื่อยมากเลย ใช่เออเออนั่นไงนั่นไงโอ้โห ปึ๊บก็ให้ เน่เน่เน่วิ่งสุดชีวิต น้ำยาน้ำยาน้ำยา สวิงหายตัวอ้อ แหลกเลย เฮ้ยท่านผู้ชมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโถ่เอ้ยโอ้โหนี่มันเป็นอะไรเนี่ย ไปสิเฮ้ย โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ใครตี โอ้โห โอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันจะขออยากตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันชอบหาย ตูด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 อะไรวะเนี่ย จะทาออกซิเดียน ว้าโอ้โหนักล่ามังกรนี่ไงหืม เจอนักล่ามังกรแสดงว่าต้องโหดแน่นอนอุ้ยจะแอปเปิลทองด้วย เยี่ยมด่านนี้อีกแล้ว ด่านนี้นี่หืม อะไรกันเนี่ยโอ้จิ๊กซอว์หกสิบอันเลยเยี่ยม จิ๊กซอว์หกสิบอืม จิ๊กซอว์มันมีประโยชน์ยังไงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมอ่านี่ skin ดาบอะไรเนี่ยเออเนี่ยหมวกอะไรมันก็จะใช้จิ๊กซอว์ด้วยแล้วมันก็ใช้กุญแจ ใช่เนี่ยหมวก เครื่องเครื่องเก่าผมก็จะแบบเก็บจิ๊กซอว์ให้ถึงแบบหนึ่งพันห้าร้อยเพื่อที่ซื้อนี้ อ่าใช่แต่มันก็มันซื้อไม่ได้เพราะผมมีเครื่องใหม่มาละ skin มาอะไรเนี่ยที่จริงผมมีอันนี้นะแต่ว่ามันหมดเวลาก็เลยใช้นี่ไปก่อน ว้าโอ้โห ยังไม่ทำอะไรเลย ว้าวไม่อยู่เลย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหมาอะไรตอนนี้เฮ้ยมีหนักตรงรถดอกทองฟรี ดอกทองฟรีอือหือ อ่ะคือเปิดมาก็แพ้อย่างราบคาบโอ้โห เอ้ย นี่ ขอชนะสักตาหนึ่งได้ไหมเนี่ยไม่นะ จะแพ้ไม่ได้สาเติมไม่ได้นะเฟ้ย ไปภาษาเติมไม่ได้นะเฟ้ย จุดสโตน ว้าวด่านนี้ จุ๊บอืมกำลังจะดูสีเลยอู้กำลังอยู่สีอะไรเนี่ย อ๋ออยู่สีอะไรอ๋อสีเหลืองไม่อยู่สีเขียวสิ แล้วก็ปะ ปะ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  ชึบเขาให้โอ้โห ชึบเอาให้แล้วก็ชึบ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 วางผิดก็ช่างเถอะ ไปละ อืมสีเขียว ต่อต่อต่อตี ปกติไปเพื่อน ปกติเองเลยเพื่อน มันมาแล้ว no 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 มาอะไรตอนนี้ เราจะด้วยมันมาแล้วแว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 วหืม ไม่มาโห ว้าวนี่จะวิ่งเร็วแบบ หายช่วยเขาหายนะดูสิ อืมเอฟเฟกต์ไฟเลยแค่หนึ่งวัน แล้วก็ อ๋อ นอนเอายัง ยำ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 แน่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  The Flash มาแล้ว The Flash The Flash มาแล้วตีตกไปเลย The Flash The Flash เออเออจะอยู่จะอยู่นี่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอ่าน้อยแน่โอ้ยปกติตี ทุบปกติยังดีเออ เออลิ้นพันไปหมดเลยเนี่ยงงไปหมดเลย โอ้โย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  นี่นี่นี่ตกใจ นี่นี่ นี่นั่นนี่นั่นนะอุ้ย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 โดนลูกหลงไปด้วยไม่อยู่แล้วโอ้ยเลือดตีซะโคตรแรงไม่อยู่แล้ว Let's go let's go เอาเฮ้ยอืมรอดไป เฮ้ยจุบไข่ เราซื้อดับทองนะแต่ว่าเลือดเหลือน้อยก็เสียไปเขาไปก็เลย งำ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  อืม กำลังวิ่งอยู่ดีๆโอ้โห อุตส่าห์ อุตส่าห์กำลังวิ่งไปอย่างสุดเท่ สุดเท่เป็นหนึ่งตินต๊อกเอามีลมด้วยเหรอเอ๊ะมีพรมด้วยเหรอ เออ ไม่ได้ดูเลยจุ๊บ เฮ้ยอ่ะหมดน้ำยาแล้วไปเก็บมรกตแป๊บ มรกตมรกตอุ๊ยของใครก็ไม่รู้เก็บไปก่อน ของดีมีในโลก ของน้ำโชคติดโอ้ยติดเอา มาจากไหนนี่เก็บก่อน อ้าวโอ้โหสีน้ำเงิน เราจะเข้ามาเหลือแค่สีน้ำเงินแล้วครับ จังหวะนี้ ดาวจริงสัตว์ไง อือหือเรียงสีน้ำเงินอย่างนั้น มันจะวิแล้วก็ลองยาลองหัวแป๊บ มันจะได้มองไม่เห็นยังไงล่ะ โอ้โหสบาย เตียงไม่ไปเลย ทุบเตียงแล้ว <laughs> เหลือแค่เตียงเราเท่านั้นที่ยังไม่นั่น ใช่อุ้ยอืมชุง ต้องอย่าอีกแล้ว หืมโอ้โหเยอะ ตุ้ง ติดหัวอีกโอ้ย มันสู้ไหม จุ๊บปุ๊บ สองพันปีตอนที่ตัวเองห้องเรียนตน อยู่แล้วมาอยู่แล้ว ชู ว้าว เกือบแล้วไปแล้วเกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะเนี่ยใช่ กล่องก็แล้วกัน เผื่อว่าใครอยากเอาดาบไปดาบเหล็กด้วย ใช่เอ้ยโอ้ปกติมันดีอ่ะ เออ อ้าว อ้าวมาจากไหนตีไปหนึ่งโป๊กหนึ่งตีไปโป๊กหนึ่งเป็นไงเจ็บปะล่ะ เจ็บไหมฮะอุ้ย อะไรวะ เอาวะ เอา มาจากไหนวะเนี่ยลองหนซะด้วย ก็วิ่งหนีสิครับไม่อยู่แล้ว ติดตุ๊ดติดเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอียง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 ไปแพ้ไม่ได้นะเฮ้ย ว้าวแม่งเอ้ยตกตายดีกว่าแอกเขาให้ แพ้อย่างเดียวไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โห เราจะแพ้อย่างเดียวเลย ชนะสักตาหนึ่งไม่ได้แล้วไงวันนี้เพื่อนขอเหอะให้มีสายเติม ฟังแล้วขอให้มีสายเติม อืมด่านนี้ ด่านนี้ความ ความน่าชนะนี่มันโอ้โห จึงสีเขียวด้วย ความน่าชนะน้อยมากเพราะสีแดงสายเติมแต่มันก็ไม่ซื้อแค่หมวกสีน้ำเงินก็สายเติมอีกโอ้ สีแดงเราก็ไม่มีอะไรนอกจาก พวกอะไรของไหน <laughs> อะไรวะเนี่ย เราอยู่สีเขียวไม่ใช่หรอเออ นี่ไงสีเขียวฮัลโหล ด่านนี้ก็ได้อยู่นะเออ เป็นด่านใหม่ที่บ็อกแมนโกหรือเบสบัวเขาก็ทำมาใหม่นะเออใช่แล้วนี่ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ ว่าไง โอ้ยมีท่านี้ด้วยท่าใหม่ อะไรอ๋ออะไรวะนี้ แล้วมันยกโอ้โหสองคนสามคนเลยแล้วมันยก นี่นี่อู้ดีดี ดีเย้เสียรายการ ที่มันเปลี่ยนชื่อเลยแล้วก็ผมเรียกเสียรายการนะเพราะว่าแบบมันคุ้นชินไงเออเล่นมานานจนคุ้นชินไม่ได้ชื่อคุ้นชินหรอกอืม <laughs> ยังไงกันแน่ คูณสองแล้วอะฮะ yes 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 หืมหืมหืมอ๋อไม่รู้กดตั้งนานละ รีบซื้อมรกตรีบซื้อมรกตรีบซื้อมรกต มรกต ราสมราโกส อานาเนสโน อัคตัก อยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว ฝากด้วยเพื่อน ชิบกับให้ ไหนดูสิ ยี่สิบอุ้ยว้าว ว้าว ว้าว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 ภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาที่แปลกมากเลยล่ะ อืมดาบทองมาแล้วหัวแกะมาเพิ่มก็รับกัน yes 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 เอาเพื่อนเหรอโอ้โห แล้ว แล้วตกไป โอ้โห เราก็วิ่งเข้าไปอย่างสุดชีวิตแล้วก็กินน้ำยาที่เข้าไป ไม่เราจะไม่ยุ่งเราจะเก็บมรกตใช่เราจะเก็บมรกต อย่างเดียวสู้กันนะสีน้ำเงินกับสีแดงนะสู้กัน สู้กันไม่ไม่ถอย สู้ไม่ถอย เขาเรียกว่าสู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยสู้มาสู้มาสู้ไม่ถอย ไม่มีสีอื่นแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะ อืมอืมโอเค นี่ทำไมต้องพอดีจาจังเลยฮะจิบ น้ำยากระจอดไปหนึ่งอันไง ยำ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  โอเคสีน้ำเงินด้วย เออ สีน้ำเงินแค่ปริจแค่ เก็บโบทริปปรุง วาสมายสะ อุ้ยอู้อู้อู้เฮ้ยหน่อยมาอยู่แล้วแมน บ้านสีเหลืองดีกว่าอู้ เออตายละ บ้านอยู่ไหนนั่นไงโอ้โห เยี่ยมเลยเพื่อน ให้ดูบ้านตัวเองเลย จุ๊บก่อน นี่สีสีอะไรเต็มวะนะ นี่ไงบ้านเราโอ้ สีแดงเหรอได้ เออแพ้แล้วมันแพ้อย่างเดียวเลยเนี่ยท่านผู้ชมดูแซ่มันแพ้อย่างเดียว อ้า มันโคตรจะดีเลยอ่ะ โอ้โหไม่มีทองเพิ่มขึ้นซะด้วย ลงไปกระแทกทีอะเข้าไปหนึ่งที อืม สเต็ปมีอยู่แล้วสเต็ปอะสเต็ปแม่เคยเล่น เคยพาอุปสรรคสายเติมมาเยอะขนาดไหน นี่ดูคลิปนี้เลยเนี่ยสายฟรีเจอแต่สายเติมโอ้โหเยอะซะ <laughs> ดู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 ดีสิ เราจะไปไหนดีต่อตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ต่อตรงนี้อุ๊ยเอา นะและแค่สีเขียว โอ้โห น้ำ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  น้ำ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  น้ำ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  เฮ้ย ก็ตายแล้ว อุ้ยสามีอุ้ยอะไรวะ เอ้า มันอาจมาไอ้นั่นเย็ก อุ้ยว่าไง โอ้ย ใจอืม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  มาได้ไหม เออ อืมทุบเตียงเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ จะตายแล้วเนี่ยอุ้ย จะตายไม่ได้นะ เลยยิ่งน้อยด้วยโอ้โห กลับบ้านก็ได้ นะในบ้านเรา ต่อในบ้านเราแต่ขนแกะจะพอมั้ยนั่นเนี่ยน่าจะพอดิ ซื้อต่อใหม่ได้เออ อะเฮ้อ ขนแกะไม่มีอยู่ในโลก มันแหลกจริงๆเลยเอ้ยไปสิไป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 